Come on boy ปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วเนาะเอาไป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  Come on, come on. Go, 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 go ไปอ่ะไปไปหาเยี่ยว หาขี้เอออื้อของลานได้นี่นะนี่อ่ะเยี่ยวแล้วพุ่นน่ะอดเยี่ยวอดขี้แล้วเนาะอืมมันได้ก็งามได้มันนี่เด้อโอ้พุ่นน่ะต้นหมอกต้นไม้บาร์บีคิวบ่บาร์บีคิวบ่อ่ะมาดมมาดมอืมมาเลียมันอย่างอีกตายละเออเอา stretch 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 ไปออกไปหาแล่นพุ่นน่ะ Go here here เอาไป นี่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 ไป here go ฮะกี่ข้านใส่มาเลย